อันนี้ต้องทำหมดเลย
อ่าทำอันนี้ก่อนทำข้อหนึ่งอันนั้นต้องทำหมดให้ทำหมดอยู่แล้ว
โอ้โหทำหมดได้
สองสี่หนึ่งแป๊บเดียวสองสี่หนึ่งแกนกลางอยู่ไหนนับมาสามหลักอ่า สองสี่หนึ่งเพิ่ม เพิ่มอะไรหนึ่ง สอง แล้วก็อะไรอีก ตอบ โอ้สามหกสามนะทำไมเขียนสามแปดสามตัว เอฟ
สามหกสามเลย
เออสามหกสามนะทำไมเขียนสามแปดสามเอาใหม่ดิ
สามหกสาม
เอาใหม่ลูกหนูเขียนผิดเอาใหม่เพิ่มเองใหม่สองสี่หนึ่ง
สาม หก
หก สาม
สาม
ครับ แค่นั้นแหละเอาอีกข้อหนึ่งเมื่อกี้เขียนผิดไงต้องทำอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่ง สองหนึ่งสี่เซตศูนย์ดีๆช่างมันครูอ่านออกเออเขียนตัวเล็กๆอ่าเซตศูนย์สองหนึ่งสี่เซตดีๆครับ
สอง
แกนกลางอยู่ไหนนับมาดีสามหลักเออ
สองหนึ่ง สี
หนูไม่เซตนะมันติดแกนมันอ่านผิดหมดนี่หนูไม่เซตเลยเนี่ยเซตดีๆ
่
เซตศูนย์ดีๆลูกเซตใหม่ครูไม่เอาแบบนี้อ่าสองหนึ่งสี่
สอง
หนึ่งสี่เพิ่ม
หนึ่งสี่
สองสี่
สอง สี่
หนึ่ง
หนึ่ง
อ่าตอบ
สี่ห้าห้า
อ่าถูก
สี
ตัวเล็กๆอ่าสี่
่ ห้า
ห้า ห้า
ห้า
ยอดเยี่ยมกระเทียมโทนนี่ไปทำต่อที่บ้านนะอันเนี้ยโอเคเก่งมาก